เอ่อ เมล็ดมะคาเดเมียเนี่ยก็มีขนาดประมาณสักนิ้วกว่าๆ
ครับ ครับ
คล้ายๆอะไร ผลหมากนะครับ
ลูก อ่าผลหมาก
หรือลูกมะนาวนะครับ
อ่า ก็คือมันมี มันมีเปลือกไหมอาจารย์มีเปลือกหุ้มนอกไหม
ใช่มัน มันจะมีเปลือกอยู่ สอง ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นสีเขียว
อ่า ครับ
ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นชั้นกะลา
อ๋อ จะเป็นกะลา
ไอ้ที่เรียกว่ากะลาเพราะว่ามันมีความแข็งมากส่วนชั้นสีเขียวเนี่ยมัน
ครับ
มันเป็น เอ่อ มันมีใยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ครับ
มันก็เลยค่อนข้างจะอ่อนนุ่ม
ครับ
งั้นเวลา
อืม
เวลามันร่วงหล่นเนี่ย
ครับ
เอ่อ วิธีการเนี่ยมันจะร่วงหล่นจากต้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
เรา เราจะไม่ใช้วิธีการเก็บจากต้น
อื
พอมันร่วงหล่นเองปุ๊บเนี่ย
ม
อ่า ไอ้เปลือกสีเขียวเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีความชื้นสูง
ครับ
งั้น เอ่อ ในงานวิจัยที่จะต้องการควบคุมคุณภาพเนี่ย เราควรจะต้องกระเทาะเปลือกเขียวภายในหนึ่งวัน ไม่งั้นคุณภาพมันจะลดลง
อืม ก็คือ ก็คือจะมีเปลือกเขียวข้างนอก อ่าเข้ามาก็จะเป็นกะลา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วค่อยมาเป็นตัวขาวๆที่เรากินนี่ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้ แต่ว่าก็คือเรา
ครับ
เราก็คือไม่ได้ไปแบบสอยเหมือนมะม่วงไม่ใช่
ไม่ต้องสอยครับ
เดี๋ยวมันร่วงเอง
ใช่
เดี๋ยว
มันถึงแล้วมัน มัน มันโตเต็มที่แล้ว
มันร่วงของมันเอง
มันเลยแก่แล้วมันก็หลุดมาเอง นั่นหมายถึงว่าเป็น
พร้อมแล้ว
ช่วงเวลาที่ดีที่สุด
โอ้
นะครับ
แล้วแล้ว
ไม่ต้องไปเก็บที่ต้น
แล้วต้องปอกเปลือกก่อน ไอ้คือสีเขียวเนี่ยออกก่อน
ใช่ๆ
ภายในหนึ่งวันด้วย
ใช่ๆไม่งั้นเนื่องจากมันมีความชื้นสูงเนี่ย
ไม่งั้นเป็นไรอาจารย์ มันจะเป็นอะไร
ความชื้นมันก็จะ อ่า ทำให้ไอ้เมล็ดในของกะลาเนี่ย
อ่ากะลา
มันมีความชื้นสูงตามไปด้วย แล้วก็มันจะมีกลิ่นซึ่งไม่พึงประสงค์ติดออกมา
อ๋อ ครับ อ๋อเหมือนแบบว่ามันมีกลิ่นอับ
ใช่
หรือว่ากลิ่นกลิ่นไม่พึงประสงค์เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
กิน